ตบมือดังๆให้กับสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูความพรั่งพร้อมของสแตนเชียร์ก็รู้แล้ว
สวัสดีค่ะ คณะครูอาจารย์ โรงเรียนเทพมงคลรังษี คณะสีฟ้าของพวกเราขอนำทุกท่านรับชมการแสดงกลางแจ้งอย่างพอเพียง ในชุด วีรกษัตริย์ยอดนักรบของไทย
ยุคก่อนรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
วีรกษัตริย์แห่งตำนานของชาวไทย เสียมิได้เพื่อชาติแห่งแผ่นดิน สิ่งที่สิ้นให้หมดไปนั้นคือทาส จักประกาศความเป็นไทยให้ได้รู้ ว่าทั้งหมู่มวลมนุษยชาติ ต่างประกาศวีรกรรมของชาติไทย
ข้าคือชายชาติ ชาติทหาร วิญญาณแห่งนักรบไทย ศึกนี้ หรือศึกไหน หัวใจ ไม่เคยหวั่นเกรง และความรัก เจ้าเท่านั้น หากรอดชีวิตกลับมา กัน หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ ชีพนี้เพื่อแผ่นดิน ชีวา ต้องมา ลายยังขอ ป้องปกไว้ ด้วยสายโลหิตของเรา
ถึงเวลาไทยเป็นสุขข้าสุขด้วย ไทยเป็นทุกข์ข้าต้องลุกจับดาบสู้ ให้ได้รู้ว่าตัวข้านั่นแหละไทย
อิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนาน วาดวิมานบนดิน ทินราชัน
ถ้าสังเกตด้านหลังนะครับ จะให้ครูอาจารย์เชียร์มากเลยชุดนี้ของสีฟ้า ความงดงามนะครับ เอกลักษณ์ไทยถ่ายทอดโดยนักเรียนโรงเรียนเทพมงคลรังษี จะสังเกตนักเรียนไทยของเราก็มีความ
สดใส ชื่อเสียงพระเกรียงไกรแผ่ขยายพระบารมี ทรงทันสวรรคตโศกสลดทั้งกรุงศรี คิดใดไทยมั่นคงซ้ำยังส่งไส้ศึกมา ยุคใดไทยสามัคคี ภัยรีวาทวา ยุคไหน ในธาราริษยาแตกแยกกันเครือญาติหวาดระแวงเนื่องจากแย่งครองเขตกัน ดุจช้างที่ชนกันยาแพรกนั้นยอมล้มตายคนดีมีฝีมือ คนซื่อก็สูญหายถูกฆ่าน่าเสียดายบางแยกย้ายหนีสารส่ง ราชการงามเมืองมีแต่เรื่องที่คืนคง สมบัติผลัดกันชมเป็นสังคมเฉพาะกาล ศัตรูอยู่นอกรั้วคุณนางมัวสนุกสนานใส่ศึกส่งสัญญาณข้าศึกผ่านเข้าสบายทัพโจรปล้นธานินเผาทรัพย์สินจนเสียหายตอนคนไปมากมายถูกร้อยไว้เป็นเฉลย อดีตปัจจุบันคล้ายคลึงกันพี่น้องเอ๋ยจะเทียบหรือเปรียบเลยตามที่เคยรู้เห็นมา คนซื่อฝีมือดีมักจะมีคนอิจฉา ย้ายไปให้ไกลตาเพราะเหตุว่าชอบขัดใจ ความรักสามัคคีเป็นสิ่งดีทุกสมัย แบ่งสรรปันน้ำใจ เป็น ผู้ใหญ่เอื้ออาทร จิตเก่าที่เราเห็นดูไว้เป็นอนุสรณ์มองไปใจสะท้อนภาพมานอนถึงปัจจุบัน
งดงามจริงๆเลยสีฟ้า
จะหลับตาลงได้อย่างไร หากสิ้นไร้แผ่นดินถิ่นสยาม ขอฝากความให้ได้รู้ทั่วกันสิ้น จะสิ้นได้นั้นชีวีมิใช่ชาติ
เชอะเออ เชอะ
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายปลอบใจปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแดนควงดวงมันดาวเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม ตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
จากสายโลหิต